สวัสดีค่ะ ช่อง My พรลี่ ฟรีสไตล์ นะคะ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศที่วัดศรีมงคลบ้านโคกกลางนะคะ เป็นงาน ออกพรรษาค่ะ แล้วก็จะมีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่น่ารัก แล้วก็ บรรยากาศของชาวบ้านนะคะ มารวมตัวกันทำบุญค่ะ นี่วันนี้พรก็มากับแม่แล้วก็คอนเนคนะคะ วันนี้คอนเนคก็มาตั้งใจว่าจะมาตีฆ้องนะคะ อยู่กับของไม่ปล่อยเลยอย่างที่เห็นเลยจ้า วันไหนที่ย่ามาวัดนะคะ คอนเนคก็จะตามมากับย่าเพื่อที่จะมาตีฆ้องแบบนี้บ่อยๆค่ะ แต่ว่านานๆทีพรจะมานะคะ ก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศ การห่วงของของคอนเนคมาฝากอย่างนี้เลยจ้า นั่งพนมมือนานก็จะ เมื่อยนะคะ ก็จะเปลี่ยนอิริยาบถไปเรื่อยๆนะคะ ก็เด็กน้อยประมาณเจ็ดขวบนะคะ ตอนนี้ โดยปกติแล้วชาวบ้านแถวนี้เขาจะชอบทำบุญนะคะ แต่ว่าคนที่ทำบุญส่วนใหญ่จะมาทำบุญกันเยอะๆในช่วงวันพระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปดค่ำหรือสิบห้าค่ำ ในหนึ่งเดือนจะมีประมาณสี่ครั้งนะคะ ที่คนจะทำบุญเยอะ ส่วนในวันต่อๆไปก็จะไม่เยอะขนาดนี้ค่ะ คนที่มาวัดนะคะ ส่วนมากจะเป็นขาประจำเจ้าประจำหน้าเดิมๆที่จะเจอกันบ่อยนะคะ ส่วนคนที่นานๆมาทีส่วนมากก็จะมาเป็นวันสำคัญ แล้วก็วันศีลวันพระนะคะ แล้วแม่กับคอนเน็กนะคะ ถ้าวันไหนที่แม่มาคอนเน็กจะขอตามมาด้วย แล้ววันไหนที่คอนเน็กมาคอนเน็กก็จะขอตีฆ้องค่ะ การทำบุญนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่คนสูงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยหนุ่มวัยสาวหรือว่าผู้ใหญ่หรือวัยสูงอายุนะคะ เวลาถึงวันพระหรือวันสำคัญเขาก็จะมาทำบุญกัน เรื่อยๆเลยค่ะ ถึงเวลารับน้ำมนต์แล้วนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ ยากระพริบตา อุ้ย สงสัยจะหลับหรือว่าหนาวก็ไม่รู้นะคะ การได้รับน้ำมนต์นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสิริมงคลเข้ามาในชีวิตนะคะ ช่วยให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆ สิ่งร้ายๆจะหายไปนะคะ มีความเชื่อว่าอย่างนั้นค่ะ เพราะในบางคนนะคะ บางครั้งก็จะมาขออาบน้ำมนต์หรือว่าเอาน้ำมนต์ไปดื่มนะคะ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของปัดเป่าสิ่งไม่ดี หรือว่าคนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดวงไม่ดีดวงตกซวยอะไรอย่างนี้เขาก็จะมารับน้ำมนต์กันนะคะ นี่ก็ชุ่มฉ่ำกันไปเลยทีเดียวสิคะ เย็นมาก นี่คนรอก็ใจจดใจจ่อรอจะตีฆ้องนะคะ เมื่อไหร่จะได้ตี รอและก็เฝ้าไม่ห่างไปไหนเลยจ้า ก็มีการให้พรนะคะ คนที่รับพรก็จะพนมมือรับพรกันแบบนี้เลยนะคะ เชื่อกันว่าถ้าพนมมือรับพรพรนั้นก็จะเป็นความจริงแก่ผู้ที่พนมมือรับนะคะ ที่จริงคอนเนคตีเสร็จไปแล้วนะคะ แต่พรก็ขอให้น้องตีอีกหนึ่งรอบจ้า เย้ ได้ตีแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้พรลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง My พรลี่ ฟรีสไตล์ ด้วยนะคะ